เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเป็นรายการซึ่งจะนำ ความช่วยเหลือ จาก ท่านพี่น้องชาวมือบนนะครับ ไป ให้กำลังใจเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้าซึ่งเป็นชนมือล่าง ให้ได้มีโอกาสสัมพันธ์กันระหว่างผู้ให้และผู้รับ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย ก็ ยังคงดำเนินรายการ อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส พาพี่น้อง เดินทางมาที่ ตำบลปานาเระอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี วันนี้ เรามาเยี่ยมครอบครัว มามะนะครับซึ่งมีพี่น้องกันอยู่3คนนะครับ อยู่ในวัยเด็กกำพร้าอีก1คน เรื่องราวของครอบครัวนี้นะครับ ก็ น่าสนใจทีเดียว นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอิหม่ามอับดุลอาซีซ เดราแมซึ่งเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดอัตตาวุนบางปู ซึ่งท่านก็ได้เป็นพิธีกรในการของ เราได้มาหลายตอนแล้วก็ห่างหายไปพักหนึ่งเพราะภารกิจของท่านเยอะ ช่วงหลังมานี้ท่านก็ เรียก นะครับ พี่น้องเรียกร้องอยากจะให้อิหม่าม อยากจะพบกับอิหม่าม ซึ่งท่านกับเด็กกำพร้านั้นเนี่ย เรียกว่าอะไรนะผูกพันกันอย่างลึกซึ้งนะครับการท่านดำเนิน งานเกี่ยวกับเด็กกำพร้ามาหลายปี วันนี้เราเลยได้มีโอกาส เดินทางมาร่วม เยี่ยมครอบครัวกำพร้าด้วยกัน ครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวพี่น้อง ตามผมแล้วก็ไปพบกับอิหม่ามซึ่งกำลัง จะสัมภาษณ์ครอบครัวกำพร้า อยู่ด้านในแล้วครับขอเชิญครับ
ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวังแต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้นฉันคือคนพิเศ
بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับอัลฮัมดุลิลละห์ท่านผู้ชมที่เคารพรักพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพวันนี้ที่อิหม่ามและก็ทีมของมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า YATEEM TV ได้มีโอกาสมาเยี่ยม ครอบครัวเด็กกำพร้าที่อยู่ตำบลปะนะเระอำเภอปะนะเระจังหวัดปัตตานี ครับวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์รู้สึกว่าเราได้รับเกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้มาดูแลเด็กกำพร้าซึ่ง เรามั่นใจเหลือเกินว่าการดูแลเด็กกำพร้านี้ไม่มีการสูญเสียหรือเสียเปล่าโดยเฉพาะเราได้กำลังใจได้แรงบันดาลใจจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาบอกว่าผู้ใดที่ดูแลและอุปการะเด็กกำพร้าก็จะได้เข้าสวนสวรรค์พร้อมกับนบีอินชาอัลลอฮ์ ก็วันนี้ ที่มา ดูมาเยี่ยมเยียนน้องเด็กหญิง มุรนีมามะนะมุรนีมามะซึ่ง นี่มุรนีใช่ไหมมุรนีนี่ก็เป็นพี่สาว
พี่สาว
ไม่ทราบลองให้มุรนีคุยกับตัวอิหม่ามหน่อย มุรนี แนะนำตัวหน่อยมุรนี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ หนูชื่อเด็กหญิงมุรนีมามะค่ะอายุ
อ๋อ
12 ปี
และพ่อชื่อ
ดาโอมามะค่ะ
ดาโอมามะ พ่อเสียชีวิตมากี่ปีแล้ว
7 ปีค่ะ
7 ปีแล้วไม่ทราบว่าพ่อเสียชีวิตเพราะอะไร เป็น
เป็นโรคน้ำท่วมปอดกับหัวใจโต
อ๋อ หัวใจโตตอนที่พ่อเสียนี้ มุรนี พอจำความอะไรไม่ได้มั้ย จำนะ
ได้นิดๆค่ะ
ตอนที่พ่อเสียนี่มุรนีไปจูบที่หน้าผากของพ่อไหม
จูบค่ะ
อ๋อ ก็ตอนนี้มุรนีอยู่บ้านนี้กี่คน
6 คนค่ะ
6 คนมีใครบ้าง
ตายายพี่สาวอาน้าค่ะ
อืม อืม อืมแล้วตอนนี้แม่อยู่ไหน
แม่อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อ ตอนนี้แม่ ไปมีครอบครัวใหม่ที่กรุงเทพหรือยังไง
แต่งงานที่นี่แล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพ
ไปทำงานที่กรุงเทพแต่ตอนนี้ น้องมุรนีเรียนอยู่ชั้นไหนแล้วตอนนี้
ป.6 ค่ะ
อ๋อป.6
ค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนชาวปัญญาค่ะ
อาจารย์ปัญญาแล้วที่มุรนีไปเรียนตอนนี้ไม่ทราบว่าน้องมุรนี ได้รับเงินการดูแลมุรนีจากที่ไหน มีใครดีที่ดูแลมุรนี ฮะ
ก็มีค่ะ
มีใครให้กัน
ก็มัสยิดปานาริแล้วก็
อ๋อมัสยิดมันได้ก็ให้แ
คนต่างๆ ค่ะ
ล้วก็ทางบ้านใครให้บ้าง
ใครส่งเสีย
ใครส่ง
ที่บ้าน
แม่ค่ะ
แม่
ค่ะ
แม่ส่งเงินจากกรุงเทพนี้
ค่ะ
มาที่นี่
ค่ะ
แล้วน้องมุรนีเรียนเก่งไหม
ก็ดีค่ะ
อ๋อดี แล้วอนาคตต่อไปนี่ถ้ามุรนีเรียนจบนี่มุรนีฝันจะเป็น
อยากเป็นคุณครูค่ะ
จะเป็นคุณครู ตอนนี้คิดถึงพ่อไหม
คิดถึงค่ะ
เรียกพ่อยังไง พ่ออาบีหรือ
อายอ
อายอ ถ้าพ่อยังอยู่นี่มุรนีจะบอกอะไรกับพ่อ
หนูรักพ่อค่ะ
รักพ่อ ครับ ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราได้มาเยี่ยมเยียนครอบครัวเด็กกำพร้าครับ ตำบลปานาเระ และก็ทางมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ได้มอบของที่ระลึกเล็กๆ น้อยๆ เป็นข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวมุรนีที่ตำบลปานาเระแห่งนี้นะครับ และก็ไม่ทราบว่า ลองคุณตา คุณตานี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออาลี
ชื่ออาลี ชื่ออาลี คุณตารู้สึกลำบากไหมกับการดูแล
Kecek sie tak leh, tak ana.
นาอยู่ Rasa susah tidak duk pero Murni ni?
Tak ado, tak ado apo. Tak ado,
tak ado susah apo.
Tak ado susah apo.
Juh ado anak cucu deh.
Juh cucu.
Pore cucu semua?
Cucu semua semile.
Semile. Lepas tu hok ngah ni ni?
Ngah ni tigo, mok ni tigo.
Tigo.
Mok lek rapo.
Oh, lek rapo ado.
Lek rapo ado sore anok. Pah narik sore tu duo cucu.
Tak apolah kalu kok mano, tak yoh ni, tak yoh panggil, tak yoh panggil apo panggil tak
panggil lah apo-apo, tak apo lah panggil.
Tak yoh ni nasib baik jugo duk pero yatim lah. Pero anak yatim. Kalu pero anak yatim tu, lagu mano kito pakak tengok-tengok wi jadi ore molek
gitu. Ha, tu.
Buleh ngajar dio, ngajar lagi. Buleh. Tapi kalu letih sikit cari duit payoh untuk nok saro yang ngaji tu, keno sabar-sabar gitu.
Tak ado apo, tak apo tu.
Supaya anak kita, cucu
kita.
Lagi. Ayoh duk sanggo dio, sanggo dio duk mek mano belanjo duk sanggo-sanggo dio tu?
Oh, duk kijo ni.
Duk kijo.
Kijo ni, beli ike ni.
Kijo jual ike.
Ha, jual ike ni.
Lepas tu duk buleh sehari-sehari tu agak.
Yo buleh ni yo tak tentu lah.
Tak tentu.
Ha, yo tak tentu.
Kade-kade buleh.
Oh, kade-kade yo buleh 400-500 pun ado, 1000 pun ado, jadi tak tentu.
Tapi untuk wak belanjo.
Oh, ni tak apolah, ni wak belanjo.
Tapi tak ado susoh.
Oh, tak ado susoh apo, sene hati yo.
Sene hati lah.
Anok cucu tak leh make tu duk tak leh. Oh, hati boseh lu lah.
Dia tak, kito lapar tak apo.
Kito lapar tak apo.
Pihak cucu ni tak boleh lapar. Habis tu Tek Meh gitu, Tek Meh royak-royak gitulah.
Oh, tak apa.
Kalau anok nok ngaji tu, nok minta wi anok buleh ngaji kat mano.
Tak apa.
Duit tak ado pun kito usaho.
Oh, tak apa lah tu.
Insya-Allah. ตอนนี้เต๊ะหม่ามก็มาอยู่บ้านของเด็กกำพร้าน้องมุรนี ก็อันนี้เป็นตาของ เป็นลุงของน้องมุรนี ก็ที่ให้การดูแลอุปการะเด็กกำพร้า ตอนนี้ก็เป็นคุณลุงที่ดูแล ซึ่งรายได้ของคุณลุงนี่ก็อยู่ประมาณ บางทีก็ได้ 500 บางทีก็คุณลุงก็ทำงานเป็นพ่อค้าขายปลาสด ถ้าอยู่มาปานาเระก็ถ้าจะกินปลาสดก็เตรียมเงินให้มากก็ซื้อปลาสดของคุณลุงได้นะครับ ก็บางวันก็ได้ 500 ก็บางวันได้ 1,000 ก็ แต่ถึงแม้จะมีรายได้เล็กๆ น้อยๆ แต่มีความสุขในการดูแลลูกๆ หลานๆ โดยเฉพาะหลานที่เป็นกำพร้า ก็ยังไงก็แล้วแต่อยากจะฝากกับลุงว่าช่วยกันดูแล ถึงแม้จะลำบากสักแค่ไหน แต่ถ้าเรื่องของเด็กกำพร้า อยากจะให้เด็กกำพร้านี่มีการศึกษาที่ดี อินชาอัลลอฮ์ ที่อิหม่ามดูหน้าตาของน้องมุรนีแล้วรู้สึกมีความอบอุ่นมาก ดูท่าแล้วก็น้องมุรนีเป็นคนเรียนเก่งนะ ที่อิหม่ามรู้เป็นเด็กเรียนเก่ง อินชาอัลลอฮ์ อยากจะฝากให้คุณลุงช่วยดูแลน้องมุรนีให้เรียนให้สูงๆ แล้วก็สักวันนึงก็ลุงจะมีความสุขกับหลานต่อไปนะ อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
นี่กะ นี่เป็นพี่สาวอีก เป็นพี่สาว เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาว
อ๋อ ค่ะ เป็นพี่สาว ขอแนะนำชื่อหน่อย
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาริฟะห์ ดอเลาะค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ตอนที่ไหน
ตอนนี้หยุดเรียนปีหนึ่งค่ะ ดรอป
ดรอป ทำไมครับ
เนื่องจากสุขภาพ
อ๋อ ป่วย
ป่วยค่ะ เป็นซึมเศร้า
อ๋อ โรคซึมเศร้า
ค่ะ
เรียนอยู่ที่
โรงเรียนท่าข้ามวิทยาคารค่ะ
ท่าข้ามวิทยาคารที่ไหนนี่ ที่ปานาเระ อ๋อ ที่ปานาเระ
ปานาเระค่ะ
ปี 1 ปี 1
ปี 1 ค่ะ
ซึมเศร้านี่หมายความว่า อ่านกุรอานไหม
อ่านบ้าง ไม่อ่านบ้าง
อ๋อ ต้องอ่านให้เยอะๆ นะ
ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์ ก็ตอนนี้ใครดูแลการเรียนอยู่ตอนนี้
แม่ค่ะ
แม่ที่กรุงเทพเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ก็ส่งมากี่เดือนละเท่าไหร่
อ๋อ เดือนประมาณ 1,500 2,000 ประมาณนี้ค่ะ
แล้วค่าเทอมอะไร กยศ.
กู้ค่ะ
กู้ กยศ.
ค่ะ
แต่พอใช้จ่ายไหม
พอบ้างไม่พอบ้างค่ะ
อ๋อ ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ให้อดทนก็แล้วกันนะ
ค่ะ
อินชาอัลลอฮ์ ครับพี่น้อง ก็ฟังเรื่องของเด็กกำพร้ารู้สึก แล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับเราที่จะช่วยกันดูแล ก็ในวันนี้เต๊ะอิหม่ามและก็ทีมมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าได้มีโอกาสมาเยี่ยม และก็มอบของเล็กๆ น้อยๆ ข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับครอบครัวเด็กกำพร้าในครั้งนี้ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ อินชาอัลลอฮ์ หวังว่าครอบครัวเด็กกำพร้านี้จะเป็นครอบครัวที่เป็นตัวอย่างให้กับสังคมในภาคหน้า อินชาอัลลอฮ์นะ ก็อัลฮัมดุลิลละห์
ครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ วันนี้โดยการนำของท่านอิหม่ามอับดุลอาซีซนะครับ ดือราแม ที่นำคณะของเรานะครับ มาเยี่ยมครอบครัว
มุรนี
มุรนี มามะ มามะ วันนี้นะครับ ก็อยากจะขอบคุณอิหม่ามนะครับ แล้วก็วันนี้เรามีนอกจากข้าวสารอาหารแห้งแล้วยังมีปัจจัยอีก 1,500 บาทนะครับ เป็นทุนเยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้าในวันนี้ ขอเชิญอิหม่ามมอบให้กับครอบครัวมามะ
ฉันได้รักจากทุกๆ คน
ครับ งานดีนี่นะ
ความรักแห่งศรัทธาชน
วันนี้ทีมงานมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า และ YATEEM TV นะครับ ก็คงต้องอย่างที่ท่านอิหม่ามได้ให้โอวาทไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าก็คงต้องเป็นกำลังใจนะ แล้วก็ให้ครอบครัวของน้องมุรนีเนี่ย อย่าลืมดุอานะครับ อย่าลืมดุอาทุกๆ การกระทำ ทุกๆ วักตูของการละหมาดนะครับ ขอดุอาให้ในสิ่งที่เราต้องการครับ ขอให้อัลลอฮ์ประทานในสิ่งที่ดีงามให้กับครอบครัวนี้ ผู้ชมสามารถร่วมด้วยช่วยกันนะครับ บริจาคให้กับครอบครัวน้องมุรนีมามะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอปานาเระ จังหวัด ตำบลปานาเระนะครับ อำเภอปานาเระ จังหวัดปัตตานี ได้โดยการโอนผ่านมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า เลขที่บัญชีก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอด้านล่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาโอนแล้วก็โปรดระบุชื่อครอบครัวน้องมุรนีมามะนะครับ อินชาอัลลอฮ์ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย